สบายดีทุกทุกคนมื้อนี้นางมาอั่นบ้านโพนทุกคนทุกคนเป็นตาแซ่บกินข้าวกับหยัง
ปวดแมงแคง
อ้าวคือได้แมงแคง
หัวไปขึ้น
เบิดแล้วข้อยก็อยากซื้อคือกัน
เบิดแล้วปนอะไรมิจะมาจับน้ำกัน
จ้ำซักขอบใจหลายๆไปกินข้าวกับแมงแคง
เปิดขายห่านอยู่บ่ขายหน้าอยู่บ่
บ่ได้ขายป่วงไปทางไปต
พ่วง
ไปหาผู้ชายตลอด
จะไปหาผู้ชาย
เออ
เลยบ่ได้เปิดห้องห้าง
บ่ได้ใหญ่ๆยาวๆแล้วก็ไป
มองนั้นมีแต่กินมีความสุขไปเหรอ
เออ นี่ก็พาเราหาผู้ชายกันนะเฮ้ยเว้าม่วนชวนคุยเนาะคันบ่เว้าก็บ่ได้หัวทุกคนก็บ่ว่ากันเด้อ
ม่วนคอยก็มักคือกันแหละ
แม่น <coughs> ไผก็มักอันนี้แหละเนาะมื้อเช้ามื้อแลงแนวมัน <laughs> คันบ่เว้าก็บ่ได้หัวคนบ่ว่ากันใด
บอกบ่ได้มาบอก
บ่ได้มาเพิ่นบ่ได้โทรหาเราข้อยว่าสิมาซื้ออั่นซื้อหวยซื้อเลขหั้นบ่เห็นใบลอตเตอรี่บ่บ่ได้
รู้ในวัดขุนนั่น
บ่มี
ผมที่ได้นมา
เบ้า
แล้วจนแล้วจนขายเห็น
เบ้าเออ
ที่หนาหาดแล้วมาหาหรถรถ
เบ้าอ้วนเบ้าผู้ชายน่ะบ่
อืมบ่ตุ้ยแล้วบ่ได้อ้วนแล้วตุ้ย
มะ เออ บ่อนที่ข้อยมักหั้นบ่มี
เออเลขมาก
เลขมักหั้นบ่ได้
มีแต่ใต้ดินมาแล้ว
อืม
จะมากเลขหก
อืม
มันมีเบิดเนาะมัน
เลาะไป แม่น บ่อนอยู่บ่อนขายทุกคนขายอยู่ขายกิน เว้านัวหัวม่วนทุกหม้องทุกบ่อนก็บ่ว่ากันเด้อนางก็ลงเว้าไปแต่ถ้าเปิดกล้องมันก็ว่ากันเว้า เว้าม่วนชวนคุยซุผู้ซุคน
เก็บเด้อ
จ้า <coughs>
มันหอนเก็บมันหอน
แม่น
ข้าวเหนียว
อันแผ่นเท่าใดน้อแม่ค้านั่นน่ะ
เป็นละเศร้าพันกี่
อืม
ใส่ไข่สามสิบ
แม่ค้า แม่ค้าก็งามใส่ไข่นำบ่ อุ๊ยนางก็มักใส่ไข่คือกันเด้อเฮ้ย
ใส่ไข่
เจ้า <coughs>
สลีเด้อบักสลีข้าวเหนียวเด้อพี่น้อง
อืม สาลีข้าวเหนียวมันก็ถั่วดินข้าวเหนียวก็มีเนาะเฮ้ย
บักสลีข้าวเหนียวถั่วต้มเฮ้ย
ถั่วต้ม
น้ำตาลก็
อืม
ตาลก็บักสลีเด้อ
ถั่วต้มน่ะจานเท่าใดน้อ
พันกี่ ที่พันกี่
ต้มมื้อเช้านี่บ่เฮ้ย <coughs>
ต้มมื้อเช้านี่จ้า
เจ้า เอาจานหนึ่ง <coughs> คอก็อยากแหบขอโทษขออภัยเด้อ
ไม่พลาดคือกันลูก
อืม
พ่อก็อยากให้ไปเลยใจเด้อเด้อบักสลีข้าวเหนียวก็มีเด้อบักสลีข้าวเหนียวเก้าพันจ้า
เจ้า อืมมักทุเรียนนางบ่ เลาะไป อ่า พระธาตุโพนมีแต่คนมาท่องเที่ยวซุผู้ซุคนมาทางใต้ทางเหนือก็มา ทางไทยเพิ่นก็มาได้ <coughs> บางคนก็มากราบมาไหว้เราก็เว้าบ่ บ่ถูกแหน่บ่ถูกแหน่เนาะ เพิ่นมากราบมาไหว้มาขอพร หลังจากที่ว่าขอพรแล้วก็มากินข้าวกินน้ำซุผู้ซุคนน่ะพี่น้องแต่ทางใต้ทางเหนือหั้นนะ เพิ่นก็มานี่แหละมาแวะกินข้าวกินน้ำแล้วแต่ผู้มักผู้ชอบ มี มีเบิดทุกอย่างผู้คนมีข้าวปุ้น มีปิ้งปลา เป็นตาแซ่บเนาะผู้สาว
เออ
<coughs> ไม้ ไม้เท่าใดน้อ
ไม่ละ
เออ ไม้ละห้าพันกีบ ขายถูกเลยไม้ละห้าพันกีบ ขอบใจ ขอบใจ อันไผก็มาไผก็มาแว่นะทุกคนไผก็มาแว่มาแว่มากราบมาไหว้น้ำอ้อนน้ำน้ำน้ำอ้อยน้ำปั่นมีเบิดทุกผู้ทุกคน
มอน
<coughs> ทางไทยเพิ่นก็มาทางลาวก็มามาทางใต้ทางเหนือทุกคนเนาะขี่รถบ่อนจอดรถก็กว้างขวางนะเฮ้ยทำสิจอด บางคนก็มักข้าวปุ้นก็กินข้าวปุ้นมาไปเบิ่งพวกกินข้าวปุ้นปะหลังจากที่ว่าไหว้แล้วก็มาเข้านี่นะทุกคน น้ำน้ำมะพร้าวก็มี อันนี้เพิ่นกินข้าวปุ้นโซนข้าวปุ้นทุกคนเป็นตาแซ่บตานัวเพิ่นเลาะกินข้าวปุ้น ขอโทษเด้อ เพิ่นกินข้าวปุ้นรับประทานข้าวปุ้นหลังจากที่ว่าไหว้แล้วกราบแล้วออกมากินข้าวปุ้นเนาะถูกทุกคน อืมลางคนก็ถ่ายรูปเมือลางคนก็ได้ รูปพระธาตุเมือ กินข้าวแล้วก็เมือ อิ่มดีมีแรงเราก็สิบ่ถามเพิ่นเราก็อายเขาเนาะทุกคน <coughs> กินแล้วก็นั่งกินนะเป็นตาแซ่บตานัวเนาะทุกคนนั่งที่โต๊ะ นั่งโต๊ะนั่งตั่งกิน แต่เราก็บ่ได้กินเนาะเราฟ้าวเมือทุกทุกคน ใกล้แม่น้ำนะเย็นโหยๆเลาะไปเลาะไป โอ๊ยว่าสิมาหาซื้อเลขซื้อลาบ ว่าสิมาซื้อเลข <coughs> ว่าสิมาซื้อเลขนั่นใบตอรี่ลอตเตอรี่ผัดเบิดซะ
มันเบิดแต่บุญศาสตร์
บ่บ่ทัน
นั่นเบิดแต่บุญศาสตร์บ่คนหลายบุญศาสตร์
เออ เบิดแต่พูขายดีเนาะขายดีเพิ่นขายกิน
ซื้อเลขยังลอตเตอรี่นะ
โอ๊ยเขาเจ้าพามาเขาเจ้าให้ซื้ออัน อันเจ็ดสิบแปดหั้นแหละทางใต้
มีน้ำหวานบักตาลอ่ะ
เลาะไปทุกคนเราก็บ่ได้เข้าวัดนะสิเมือแหละเนาะแม่ใหญ่ก็คุมให้ซื้อน้ำตาลเราสิบ่เอาเราเป็นไข้ทุกคน ไข้หักไข้หักมาป่วงหน้าป่วงหลังอยู่บ่ได้เอาดอกแม่ใหญ่เราเป็นไข้แรงอีหลี
โอ้ยซอยแหน่เดียวนี่
เอ้า ไข้แท้ไข้ว่าเทื่อหน้าก่อน
ไว้ บัดบ่ไข่
อืมเทื่อหน้าก่อน ไข้ดีไข้ดีแล้วเขาเขาไปเบิ่งในคลิปเนาะเขาถ่ายคลิปเราเป็นไข้อีหลีได้ทางมา <coughs> ขอโทษขออภัยหลายๆอยากช่วยอยู่
มาเลยมาซื้อไปก็ตามมาจะเลขเลย
อืม มื้อเลขบัดนี้ไผก็ถามหาเลข
ไปก็ตามมา
<coughs>
ได้สมองของเพื่อน
ป๊าดไข่ทุกคน ว่าสิบ่เข้าก็เข้าซะให้มันจบซะ เลาะมา
อ๋อโบราณ
ก็มีบ่อนนั่งบ่อนนั่งบ่อนนั่งเล่นนั่งหัวนั่งกินข้าวกินน้ำทุกคนนี่น่ะ มีตูบมีกระท่อมน้อยหลังจากที่ว่าไหว้แล้วเราก็มานั่งกินลมชมวิวอยู่นี่ทุกผู้ทุกคน คันว่าบ่อยากนั่งกินลมชมวิวก็ เราก็ไปกินข้าวกินน้ำเนาะคือสู่ผู้ทุกคน กินข้าวปุ้น กินข้าวปาด กินปิ้งไก่ อาหารอาหารตามสั่งก็มีทุกคน ตามสั่งแล้วแต่เรามักแต่ว่าอาหารตามสั่งนะภาคนั้นเนาะภาคข้างนั้น แต่ว่าอาหารเป็นแบบ <coughs> แบบอ่าใส่จานแบบข้าวปุ้นธรรมดานะก็มีข้าวปุ้นมีหยังอยู่นี่เบิด อืม คนก็หลายๆทุกคนหลั่งมาหลั่งมาคนน่ะลุดๆๆๆหลั่งมาหลั่งมา ต่างคนต่างไหว้ต่างคนขอพรเนาะก็อยู่นี่ก็เย็นนะทุกคน วิวก็งามเนาะเป็นอั่นต้นมะพร้าวสองฟากฝั่ง จั่งใดก็อย่าลืมกดไลก์กดแชร์กดติดตามให้นางเด้อทุกผู้ทุกคนมาเลาะเบิ่งเขาเจ้ากินข้าวปุ้นกินข้าวปาดเนาะ อั่นเครื่องอยู่เครื่องอยู่เครื่องขายในบ่อนพระธาตุโพน มีทุกสิ่งทุกอย่างทุกผู้ทุกคน ถ้าว่าไผอยากไผอยากขอพรก็มา เนาะแต่ถ้าผู้สิขอ ขอพรหยังก็ขอ ขอแล้วก็กินข้าวกินน้ำ กินข้าวกินน้ำนั่งพักผ่อนแล้วก็มื้อกันเนาะทุกผู้ทุกคนนี่แหละพากันนั่งพักผ่อน นาตาลีน่ะมักบรรยากาศทุกคน บรรยากาศเย็นนะ <coughs> ทางนาตาลีขี่รถมาน่ะหนาวหนาวเพราะเราเป็นไข้ อันแม่ใหญ่น่ะก็ละคุมให้ซื้ออั่นคุมให้ซื้อน้ำตาล นาตาลีเราบ่ซื้อเราขอโทษขออภัยเนาะว่าเราเป็นไข้ซื้อได้จั่งใดก็อยากช่วยเพิ่นอยู่ ซื้อช่วยแหน่ช่วยแหน่ ไข้เราบัดมานำทางเราก็กินยาอั่นพาราสองเม็ดแล้วก็ยาสูดที่เพิ่นแต่งขายแล้วก็สูตรหนึ่งกินก็เหือหากะสัดออกทุกคน แต่ว่าเราเราหากอั่นนั่งรถขี่รถลมพัดเนาะก็สิบ่บ่เซาไวปานใด ถ้าแม่นเราอยู่เรือนมันก็สิลมบ่พัดก็สิส่วงออกอยู่ เราก็สิกลับเมือก็หลายกิโลเติบเดะ ไปแล้วคลิปหน้าพ้อกันใหม่ขอบคุญคุณหลายสบายดีถ้าว่าถูกใจก็กดติดตามมาแหน่เด้อซุผู้ซุคน สวัสดีจ้า